VTR ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนายนราวิชญ์ วงศ์เข็มมา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้อมูลผู้ขอเข้ารับการประเมิน รอบการประเมินครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ชื่อผู้ขอเข้ารับการประเมิน นายนราวิชญ์ วงศ์เข็มมา ตำแหน่งครูผู้ช่วย เงินเดือน 16,850 บาท สถานศึกษา โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ระดับชั้นที่สอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาคณิตศาสตร์ ชั่วโมงการสอน 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนวันลาในรอบการประเมินคือ 15 วัน ประกอบด้วย ลาช่วยภริยาคลอดบุตรจำนวน 1 ครั้ง 15 วัน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร โดยให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ 1.2 ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียน ให้ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพการเรียนรู้ และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1.4 เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด 1.5 วัดและประเมินผล วัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 1.6 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยข้าพเจ้า จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1.7 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม โดยข้าพเจ้า อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยข้าพเจ้า จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบช่วยเหลือผู้เรียน โดยใช้สารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน 2.3 ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้า ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพของการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือร่วมกับผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยข้าพเจ้า พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพครู ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ โดยข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนา ตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในการปฏิบัติงานจนสำเร็จ ซึ่งได้แก่ งานสารสนเทศฝ่ายบริหารงานบุคคล งานพัสดุฝ่ายบริหารงานบุคคล งานวางแผนและกำหนดตำแหน่งจัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งานเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของข้าราชการ งานบำเหน็จความชอบ งานประเมินผลการปฏิบัติงาน และการเลื่อนเงินเดือนและค่าตอบแทน งานจัดระบบและจัดทำทะเบียนประวัติ งานพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งานจัดระบบและพัฒนาองค์กร องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตำแหน่งครูผู้ช่วย 1. ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. ข้าพเจ้ามีความคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยชอบธรรม 4. ข้าพเจ้ามีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. ข้าพเจ้ามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. ข้าพเจ้าเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ข้าพเจ้ายึดหลักและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู 10. ข้าพเจ้ามีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ VTR ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนายนราวิชญ์ วงศ์เข็มมา ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ